ถ้าฝึก มันเป็นได้หมดแหละค่ะ แต่มันอยู่ที่เวลาที่เราจะลงมือทำอะไรใหม่ๆ เราไม่กล้าคิด เมื่อก่อนลี่ไม่เคยตั้งเป้าหมายให้ชีวิตเลยนะคะ ไม่เคยตั้งเป้าหมายเลยว่า ในหนึ่งวันอะอยากได้อะไร ไม่กล้า เพราะคิดว่าตัวเองอะหน่อมแนมตัวเล็กตัวน้อย แต่วันนี้เราต้องมีวิสัยทัศน์ในการดำรงชีวิต เอาเนี่ย ตั้ง mindset เลยนะคะ วันนี้อะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอะฉันก็พร้อมที่จะมีความสุข แค่นั้นแหละนะคะ เพราะฉะนั้นดูวิสัยทัศน์ ดูเป้าหมายการเชื่อมโยงนะคะเขาเชื่อมโยงตัวเองกับเป้าหมายได้ไหมเขามีคำว่าเป็นไปได้ไหมมันไม่ใช่โลกสวยนะคะ คนที่พูดโดยหลักการนะทุกคนไม่ใช่ โม้ไม่ใช่แบบที่คุยอย่างเงี้ยเราก็จะดูออกมันก็จะดูออก เพราะฉะนั้นนะคะ ดูตรงนี้นะคะ วิสัยทัศน์ของเขาสรุป<laughs> 9วิธีนะคะตำราของการเลือกคู่ให้ถูกคนนะคะ ข้อหนึ่งคือการบริหาร เงินรวยไม่รวยอ่ะไม่เกี่ยวนะคะ อยู่ที่วิธีคิดแล้วก็ mindset ข้อ2นะคะ เป็นคนที่ไม่เห็นแก่ตัว เป็นคนไม่ขี้เหนียวนั่นแหละนะคะ เป็นคนไม่เค็ม พร้อมเปย์ข้อ3นะคะ รับผิดชอบต่อความรักได้ แล้วก็ข้อ4นะคะ คู่ครองคนที่ถูกคนที่ใช่เนี่ยต้องไม่ติดอะไรนะคะ ไม่ติดสารเสพติด ไม่ติดหนังตีหนอน ไม่ติด หนังผู้ใหญ่พวกเนี้ยนะคะ ใช่หมด แล้วก็ข้อ5นะคะ ไม่พูดจากดคุณ ข้อ6นะคะ ไม่โกหกนะคะ เล็กๆน้อยๆจนติดเป็นนิสัยอ่ะไม่เอานะคะ แล้วก็ข้อ8มี boundary มีพื้นที่ส่วนตัวให้กับคุณได้สร้างความฝันเป็นยังไง ก่อนคบกันคุณต้องได้อิสระในแบบนั้นนะคะ ไม่ toxic ในความสัมพันธ์ แล้วก็ข้อ9นะคะ มี wisdom วิสัยทัศน์ในการดำรงชีวิต อ่ะ มาถึงตรงนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ฟังมาถึงจุดนี้ ไม่ว่าวันนี้นะคะ อะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราทุกคน ไม่ว่าสิ่งที่จะเป็นที่คุณให้ค่าว่ามันเป็นความท้าทายนะคะอกหักรักคุดตุ๊ดเมิน ล้มเหลวทางธุรกิจนะคะ ผิดหวังทางด้านการเงิน ทุกอย่างอะไม่มีอะไรใหญ่ไปกว่าตัวเรานะคะ ทุกอย่างแค่เข้ามาบอกว่าคุณ ใหญ่กว่านี้ใหญ่กว่านี้ได้อีก ทุกปัญหานะคะ ถ้าเรามองให้เหนือปัญหา เราจะอยู่เหนือทุกๆปัญหา เพราะอะไรเกิดขึ้นแล้ว ดีมากเสมอนะคะ All is well นะคะ I love you เพราะที่นี่คือที่แห่งรัก บ๊ายบาย